สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมก๊อตนะครับผม วันนี้ผมมา meeting บ้านเพื่อนนะครับ ก็เลยจะมาทำอะไรกินกันสักหน่อยนะครับ อันนี้เพื่อนผมเองนะครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.1
โอ้ใช่มหนึ่งครับแล้วมสามก็หายไปเลยครับ
ม.3มันก็หายไปเลย เพราะว่ามันก็ไม่ได้เรียนต่อนะครับ ก็แต่ว่าเราก็ยังติดต่อเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ใช่ครับติดต่อเวลาจะไปเล้าอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีตังค์เลย ก็เลยพับโครงการนี้ไป
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ล่าสุดกูเป็นคนเที่ยวกะหรี่เลย <laughs> ก็คือพอเราจบม.3 ไปใช่ปะเราก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตกูก็เรียนต่อมึงก็ทำงาน ก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าเราก็ไปมาหาสู่กันตลอด จนตอนเนี้ยเรียนจบแล้วผ่านมากี่ปีแล้ว
โอ้ย6-7 ปีแล้วล่ะเออทำประมาณนั้นแหละ
เป็นเพื่อนกันมา6-7 ปีนะครับผม จนตอนม.3ม.1ม.2ม.3ม.4ม.5ม.6 ปี1ปี2ปี3ปี4จบมาปีกว่าเกือบ2 ปีอะ12 ปีได้เบนซ์
ประมาณนั้นแหละ
เกือบ12 ปีอะที่เป็นเพื่อนกันมา
ลืมรับมหาลัย
ไอ้สัส
เด็กสมัยเนี่ย มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
มึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารนะครับผม เราซื้อ อาหารจากเซเว่นมานะครับผมก็จะเป็น chicken frank รสพริก เดี๋ยวเราจะมาย่างด้วยท่อรถ SC Project ของ
เออ
GPX นะครับผม
ไอ้เหี้ยมันไม่เซเว่นออกมาเลยเหรอ
ฮะ ซื้ออะไรนะ
ไม่เซเว่นออกมาเลย
เฮ้ย เราต้องแบบเชื่อเราเป็นช่องมอไซค์เว้ย เราก็ต้องใช้มอไซค์
โอ้โหแต่แบบนี้ลำบากลำบากเว้ยมึง
บอกเลย ไม่ใช่รถเราไอ้เหี้ย
ไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่รถเรา เราทำเต็มที่เลย
เออเต็มที่เลย
นี่นะครับ ก็จะมีอันนี้คือโบโลน่า แล้วก็ chicken frank นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาย่าง แล้วก็ ย่างด้วยท่อ แล้วเราก็กินเลย ประมาณนี้
ว่าใช้เตาดีกว่า
เฮ้ย ใช้เตาไฟก็ทำได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปรอดู เดี๋ยวต้องสตาร์ทรถเพื่อ warm ให้ท่อมันร้อนกันนะครับ เราถึงจะย่างให้ดูกันนะครับผมไป
A few moments later.
สักพักไทเทเนียมหลุดมา <laughs> มาเลย โอ้ย
แล้วไม่ใช่รถเรา
โอ้ยเหี้ยพริกติด
เออหอมหอมหอม
เอาแบบแห้งๆนะเบนซ์
เยอะ
รอแห้งนะ รอแห้งก่อน
ไม่ไหวพี่มันจะติดมือ
มึงหิวเหรอ
ไม่มันติด นี่ดูเลย แล้วมันจะติดมันจะล้างออกไหมล่ะ
มันร้อนมันร้อน ล้างออกล้างได้
อาจารย์นะอ่ะ
อารมณ์ทำงาน
จะแดกแล้วกินแล้ว
แต่ท่อร้อนแล้วท่อมันร้อนไปแล้ว
นี่เหลืองแล้วเนี่ย
มันก็เหลืองอยู่แล้วเพราะว่าเฮียมึงดู
ไม่จะกินได้แล้ว
ไอ้เฮียกันแดกๆเขาไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงสุดยอดเลยเหรอ
ไหนไหนหน้าอร่อยอยู่ไหน ไหนหน้าอร่อยอยู่ไหน
เฮ้ยแต่มัน
หลับตาหลับตากินดิสักคำสักคำกินใหม่กินใหม่หลับตาด้วย ทำหน้าอร่อยอืมโอ้สุดยอด
อืมอืม
ใช้ได้
คือแบบรสชาติอะรสชาติมันก็จะเป็นแบบเดิมๆของมันเลยนะเว้ยมันไม่มีแบบว่ารสชาติอะไรเปลี่ยนเลย
เฮียมึงไม่ได้ปรุงอะไรนี่หว่า
เออไม่คือแบบย่างกับท่อก็ได้แล้ว
อ๋อ หลับตาหลับตาอร่อยอืมชื่ออร่อยเหลือเกินอืม
มันก็ไม่ต่างครับ
ไอ้ขอทอดดีกว่าเว้ย
ทำไมมันหน้ามันดูเปรี้ยวอย่างไอ้บิวอะ
<laughs> นี่ เริ่มมันเริ่มเหลืองๆแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่มันต้องทำอย่างนี้ อุ้ยร้อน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 
อย่าร้อนเดี๋ยวมันจะต้อง
นี่แล้ว
โอเคอันนี้ตัดออกไอ้เหี้ยมึงกินแปดดูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตัดออก
มึงคิดได้ไงเนี่ย
โคตรยังไร
กูว่ามึงไปตึกสามอะไปขอยาเขากินแล้วพักผ่อนสมองซะมั่ง
มันมีแบบกลิ่นทงกลิ่นท่อมาปะ
หน้ามันเหมือนจะอ้วกเลย
กินได้ปะ
เหมือนปกติ
ปกติ
แต่
แต่รูปลักษณ์การปรุงมันก็แปลกๆ
มีกลิ่นท่อนิดนึง
กินท่อกินท่อ
เออตัด
ใครไม่มีกระทะ มีรถ
มึงเป็นคนนี้
ทิ้งรถให้ร้อน ย่างเลย
อ่า
ถ้าเกิดว่าแบบออกรถแพงๆมาแต่แบบ ไม่มีตังค์ซื้อเตาเลย สตาร์ทรถไว้ครับพ่นกับแล้วก็ย่างกับท่อไปเลย
ผมว่าก่อไฟง่ายกว่านะเชื่อผมนะครับก่อไฟดีกว่า
ทำกับข้าว
1 hour later.
นี่เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เข้ามาดูใกล้ๆ นี่นะครับนะ เป็นมันก็จะแบบ มีไม่ไหม้หน่อยๆนะฮะทำให้มันสุกแล้วก็เบคอนก็จะแห้งๆไอ้นี่เขาเรียกอะไรโบโลน่ามันก็จะแห้งๆก็สามารถกินได้นะก็สุกพอดีกว่าเราจะทำได้ขนาดนี้ก็เราต้อง warm รถกันก่อนใช่ไหม ก็คือก่อนที่จะย่างได้ผมให้ไอ้เบนซ์อ่ะ
ใช่เปล่า
ฮะ
มันต้อง warm รถเหรอซิทอัพ
ใช่ ซิทอัพ
ลุกนั่ง
รถให้รถไปวิดพื้นแล้วก็ไปวิ่งมาแล้วก็กลับมาแล้วก็พอให้มันเหนื่อยไม่ใช่ก็คือเดี๋ยวผมให้เบนซ์อ่ะไปวิ่งรถมารอบหมู่บ้านรอบหนึ่งก็คือทำให้เครื่องมันร้อนนะครับก็ใช้ประมาณเกียร์1กับเกียร์2ก็คือใช้รอบสูงให้แบบรถมันร้อน
อ๋อ
พอมาถึงก็ร้อนพอดีเราก็ย่างเลยตอนย่างอ่ะตอนย่างคือมันไม่นานเนาะแป๊บเดียวเพราะว่าเครื่องมันร้อนอยู่แล้วท่อมันร้อนอยู่แล้วมันก็
ก็จะมีหล่นมาแหละ
<laughs> หล่นไปกี่ชิ้นหล่นไป2ชิ้นอ่ะก็แบบก็ดูเดี๋ยวจากโบโลน่าทั้งห่อแม่งเหลือแค่เนี้ย <laughs> คือแบบถามว่ามันก็เหมือนกับ feel เหมือนเตาย่างแหละแต่ว่าแค่ว่ามันความร้อนมันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นอะไรประมาณนี้
อ๋อ มึงดูไงเป็นเตาย่าง
รอบหน้าเอาข้าวทอดของ
ถ้าอันเนี้ยเขาเรียกว่าการทำลงควัน ซึ่งกินไม่ได้ <laughs> คือแบบทั้งไอเสียรถแบบเยอะมากอ่ะ
มาไม่จะทำข้างในว่า อ่ะแค่ห่อฟอยล์ลองดู ลองดูลองแล้วลองวิ่งไกลๆอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดคลิปนี้มีคนดูสักประมาณกี่คนดีพันคนก็ได้อะถ้าเกิดมีคนดูถึง1,000
เออ
คนเนี้ยเดี๋ยวผมจะห่อฟอยล์แล้วเสร็จแล้วมัดกับท่อแล้วเดี๋ยวเราขับรถไปเที่ยวกัน
ว่าจะท่อไม่ได้เลย
เฮียก่อนที่เราจะถ่ายคลิปอ่ะเราลองเอาผ้ายัดแล้วอ่ะเพื่อที่แบบให้เสียงมันซอฟต์ลงใช่ไหมปรากฏผ้าแม่งปลิว <laughs> ถ้าเกิดว่ามีคนดูถึงยอดวิวประมาณ1,000 วิวเดี๋ยวผมจะเอา ฟอยล์อ่ะมาห่ออาหารแล้วก็มัดติดกับท่อเสร็จแล้วเราจะขับรถไปเที่ยวกัน ดูดิว่ามันจะสุกไหมโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยดีกว่าดูดิว่ามันจะเป็นยังไง กินแบบกวนๆนิดนึง
เออ
นี่คือกวนตีนที่สุดแล้วใช่ไหมนี่แล้วกินแบบเนี้ย โอ้
เออแบบเวท
มันไม่เหมือนในเซเว่นนะ
เออ
แต่มัน
อืม
ไหนเบ้นกินกวนตีนเป็นไง
เออ
กินกวนตีนไง
นี่คือกวนของมึงเลยใช่ไหม
อืม
เฮ้ยแต่มันก็อร่อยนะมันก็เหมือนเราแบบให้พนักงานเซเว่นเวฟมาไง
เออมันไส้กรอกเลย
เอาง่ายๆเข้าเซเว่นให้เขาเวฟให้ก็จบแล้ว ตากล้องลอง
เอ้ยเหมือนโบราณเลย
มันก็คือโบโลน่า
อะไรนะโคโรนาเอ้าตายแล้วมึงติดโควิดกันหมด
เชยเขาเรียกโคโรนาโคตรเชย
อ่า
เขาเรียกโควิด-19 เราก็จบไปแล้วนะครับกับการทำอาหารด้วยท่อรถนะครับก็ใครว่างๆก็ลองไปทำกินดูนะก็ได้อยู่นะ อาจจะเป็นแบบเบคอนก็ได้เนื้อไก่ก็ได้แต่แบบ
แนะนำให้มีอะไรมาฟาดอย่าย่างสดๆอันตรายไม่บอกมันยังไม่รู้
คือแบบเนี่ย ยังดาดไปเลยหน่อยหนึ่งโดนคอท่อแบบร้อนแบบแสบมากก็
โดนอะไร
คอท่อ
โง่ไงโง่ไงโง่ไง
ล่าสุดด่ากูแล้วกูเพื่อนมึง ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าท่อค่อนข้างร้อนร้อนมากแล้วก็ สามารถก็สามารถทำกินเองได้เนาะเพราะว่า มันก็เหมือนกับย่างทั่วไปแหละแต่ว่าเราต้องทำความสะอาดนิดนึงเพราะว่าท่อก็ไม่รู้โดนฝุ่นโดนอะไรไปบ้างนะครับผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแหละโอเคครับก็ฝากเสื้อสวยๆของน้องบิวบิ๊กไบค์สายยกด้วยนะครับก็มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะครับเนื้อผ้าดีมากลองไปศึกษาดูในเพจดูได้นะครับทั้งราคาทั้งของแถมแล้วก็น้องเขามีกิจกรรมด้วยนะแล้วก็มีช่องของน้องเขาด้วยนะครับชื่อ biwkoh899 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
อย่าหาทำ
<laughs>